คุ้มวะ
ตัว
ยกมึงยกขึ้นมามึง
ยกบ่ขึ้นแขนล้าแล้วยังยกดูได้ เบิ่งแขนสังเกตเอ็น
ไม่ หัวน้ำปิดตา ข้างตั้งแต่เดือนห้าครับ ผมถือตอดไปประมาณ
ยี่สิบ
<laughs> เต็มโตเลยครับผมถ้าบริไทยตอนตัดเลย ถือข้าวโพด นะจากการฟังมัน
ลุ้นกันครับ บ่ต่ำกว่าเก้าหรอครับเนี่ยคิดว่าเด้
อ่าช่าง
ไม่
เออสิบเอ็ด
สวัสดีครับผม มาอีกแล้ว มือนี้ <laughs> เห็นแท็กซี่ก็ว่าต้องเสียบครับว่าไปอย่าง ตีเผิงหลวงครับผมกับโปมือนี้ พาโปไปจัดเผิงหลวงสองคนเลยครับ
สวัสดีครับลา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 
โป <laughs> มันหมอนขางเกินครบด้วย
ไปเรียนโอลิมปิกว่าเขาเพิ่งไงเนี่ย
<laughs> ที่ผีไปยักไหนไงวะนี่ไหม เฮ็ดสองอันเนาะ
เรียนออกประเทศเด้นี่
ไอ้พอเพิงหลวงไว้บักไงเดี๋ยวไปเมืองกันครับ มาเฮ็ดเพิงไปเมืองมาแล้วเมื่อกี้ เตรียมมาเตรียมของ เตรียมอุปกรณ์มานี่จัดกับ โปรแหลม
สิตายก้อน สิตายก้อนเผือกนะฮ้อน มันเอาแม่นบ่ฮ้อนธรรมดาเลย
เมืองอุปกรณ์ในการเอาก่อน เสื้อทหาร
เช็คเบิ่ง เช็คเบิ่งขาดหยังบ่
เสื้อกันหนาว แล้วก็สามสั้น อ่ะมีหมวกครับผมสองอันหมวกตีเผิงเขา ของผมสองสั้นพอ หมวกหั่งบักใหญ่เลยครับหั่งนี่น่าสิแก่แล้วล่ะ มันเดือนหกเหรอเป็นเผิงแก่ แต่ว่าหั่งใหญ่ครับอยู่บ่สูงปานใด พอขึ้นได้บ่ได้เอื้อนทีมงานมาขึ้นขึ้นเองเลยครับ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดครบ ของโปเทแรกขึ้นเองเทแรกกันเนาะ
ที่แรกเนี่ย
เอามาจากห้างแล้ว
สอง
เอาอยู่ในไฟ
นั่งอยู่ข้างกองไฟเลยบ่กล้าออก
<laughs>
บ่กล้าออกจากกองไฟเลย
เอาวันนี้ร้องวิชาครับ ถ้าเขาเตรียมตัวดีกะบ่ต้องย่าน สำคัญเลยคือเสื้อผ้าครับเสื้อผ้าต้องหนาๆแล้วก็ ต้องมีหมวกตี หมวกอีโม่งครับ นี่เฮ็ดเองครับห่างๆครับแต่ก็พอกันได้อยู่ แล้วก็ครบครับผม
ครบ
โอ้โหบักใหญ่ยักษ์ สองอันครับสำรอง
ผู้ใดบ่มีคนคบกับมันพี่เด้อ
เอา คนครบอ๋อ
เออคนคบเด้อเนี่ย
อืม เออ สองโลหมดแล้วครับสองสามโล ไปพอกันอยู่ห้างเพิงครับบัดนี้
อันนี้คือใหญ่แต่ว่า
โอ้มึงก็เฮ็ดก่อน โอ้มันใหญ่โพด
อันนี้คือใหญ่แต่
วางลงไหมก่อน ถึงห้างเพิงแล้วพี่น้อง นี่ครับผมโอ้ยบักใหญ่เลย บ่สูงครับ มึงครับผม ประมาณห้าเมตร แก นี่ครับต้น ขึ้นง่ายๆ แต่ถึงมีหนามอยู่สื่อห้างมันพอดีครับ เดี๋ยว ขึ้นไปเมืองทั้งผุ่น เห็นเลยครับปู พร้อมไป
กูขึ้นบ่ได้เลยนี่ ไม่หมวกอยู่ป่ะ
ปึ๊บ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 ไปนี่ นิดเดียวครับถึงห้างเพิง ไปเดี๋ยวไปเมืองกันครับผม เป็นไงครับ แรม ห่อฝาไป
ไปบ่ติด
มาแล้วครับผม
มาแต่สาย
เป็นไงครับ
สิเป็นลมสุดหนาพวด
แหลม
แต่สุดยอดอ่ะ
สุดยอดของปีเลยครับหัวหน้ำล้ามค้อนไทยไทยบ่ได้
ยกบ่ ยกบ่ขึ้นเด้นี่
โอ้ย
ยกเบิ่ง
จังแห้งครับผมเมื่อย
แขนจัง ถือมาแขนจังเลย
มึงครับ อุ้ย สิบขึ้นครับผม สิบบวกบอกเลยครับมึง มันถังสันๆเอ้ย เอามาใส่เห็นหยังนี่มันหนักไง พืด ยอด สุดยอดปะ
สุดยอด
โป คุ้มปะ
ด้วย
ยกมึงยกขึ้นมามึง
ยกบ่ขึ้นแขนล้าแล้วยังยกดูได้ เบิ่งแขนสังเกตเห็น
ไม่ หัวน้ำปิดตา ข้างตั้งแต่เดือนห้าครับ ผมถือตอดไปประมาณ
ยี่สิบ
<laughs> เต็มโตเลยครับผมถ้าบริไทยตอนตัดเลย ถือข้าวโพด ครบกับบ่ติด
ทุบรับเนาะพัน ต้นหมูหมูใส่หลายโพด
ให้เอาเมืองไร แกออกไป
นี่ก็ถือแล้วบินสวนมาอยู่ ให้ต่ำเลยดีตัวมันมีตะไคร่
พูดนะสอง สาม สี่ สี่แม่แหลมอยู่ในนี่ ของผมนี่เขาหนาเต็มเต็มสามครับ เขาหัวอีกหาหกเขาหลังไม่ต้องนับ
แต่กูบ่ไล่ แต่กูบ่ไล่จังกูดิ
เป็นร้อยสิ
ขี้ดินมัน
บ่บ่ถือหลายครับวันนี้ ถือหลายบอกเลยแต่ก็คุ้มค่าครับทั้งสีเกือบเต็ม
เบิ่งเสียกเบิ่งเสียก เสียวเสียกหอยลงมา โอ้ย
เสียขาดแท้ น้อยบาน ไปครับกลับบ้าน
เดี๋ยวกูกลับให้
ไปก็
กูยันแขนกูยันแขนมึงล่า
ฮะ หนักคักอีหลีครับยอมรับเลยเอาใส่กระสอบไปได้แหลม ไปไปสร้างให้มึงครับอยู่บ้าน มึงกันต่อ ออกจากโคกันเมื่อไหวปวดหัวแล้วถือตอดครับพวด ถือกักอีหลีครั้งนี้ คมกับติด
ครบดับทั้งสองอันนะ ครบครบอันดีจะทั้งลางอยู่เลย
<laughs> ไปไปเขา แบ่งให้คนที่มันเจอไปแล้วครับ เครื่องนึงด่าง เดี๋ยวน้ำหวานไปให้เพิ่นอีก จริงมาพอเองแหละครับ คนพอก้อนก็บ่เอา <laughs> มาจัดเลย ไปครับผมเจอกันอยู่ตาสั่ง ไปโป นะจากการสร้างมัน
ลุ้นกันครับ ก็ตามก็เก่าหรอครับเนี่ยคิดว่าเด้
อ่าช่าง
ไม่
เออสิบเอ็ด
โอ้สิบบวกอยู่แล้ว สิบเอ็ดแล้วบ่ได้รวมอันนี้
โอ้
หักออกบ่
ปริมาณหากิโลหนึ่งน่าจะได้สิบ
สิบ
สิบโลน่าจะได้ สิบโล
เมียมันจะปล่อยออกมา
สิบกิโล สิบเอ็ด กิโล
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนซะเดี๋ยวคลายคัน ถุงกันนี่นะมันลอกออก
เออไปเดี๋ยวเอาแนวมาปั่นนำเอาแนวมาปั่น
ไปรวด
แนวมาใส่ ผลงานเฮาวันนี้ครับผม
นะครับไปว่างไว้ให้พ่อนี่
สิบเอ็ด กิโล
ให้พ่อนี่พาไปบ้านสวนพ่อพาไป
สิบ เอ็ดกิโล เดี๋ยวสิสั่งเมืองตาสั่งว่ามันเอิ่นไอ้สั่งถังเมืองครับว่ามันเท่าใด
เอานั่นไปให้มัน
เฮ็ดหยัง
ก็ ปันกัน
ตรวจสอบนะครับ
คนละครึ่งครับผม ตัวอ่อนกับแจกคนไปหลายละ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามครับ อ่าเมื่อย ไปเอามาโชว์มึงแหลมเอามึง คนละหากิโลครับ
โทรมาได้โดนแล้ว
ขอบคุณหลายๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ อ๋อ โอ้โห